สวัสดีครับผมพี่น้องป้องปายทุกสู่สุขคนนะครับผมหลังจากเลิกการเลิกงานแล้วนะครับผมกับบ่อยู่บ่ได้เซ้านะครับพี่น้องครับผม ครับออกมาเมืองทงเมืองทานะครับเมืองนานะครับหลังจากที่ว่านเข่าไปแล้วนะครับผมว่านเข่าเฮ็ดอ่า ว่านเข่านะครับผมเฮ็ดน้ำเฮ็ดตมนะครับผมว่านเข่าเส้นตมเส้นน้ำเนี่ยนะครับผมหลังจากเป้งน้ำออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะพามาเมืองนะครับว่าผลงานแล้วเขาจะเกิดดีบ่หรือว่าจะประสบปัญหาอย่างบ่นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเฮ็ดจังใดนะครับผมตามมาเลยครับพี่น้องครับผม นี่นะครับผมหลังจาก เฮาหว่านเข่าลงไปแล้วนะครับใส่ตม ใส่น้ำมีน้ำขังนะครับในบริเวณนี้นะครับจะเป็นน้ำขังงานนานะครับผมไหนาของเขา ปัจจุบันนี้เขาต้องเป้งน้ำออกไป เพราะเป้งน้ำออกไปเพื่อจะให้เขางอกขึ้นมานะพี่น้อง มาเมืองผลงานนะครับว่าเขางอกบ่ ครับผม เขาเขางอกอยู่นะครับ เขาเขาจะงอกขึ้นมา แต่ตอนนี้นะครับฝนทิ้งช่วง นะครับ ดินแยกแตกระแหงพี่น้องเอ๋ย เมืองนะครับเด้อ ดินแยกแตกระแหงนี่แหละครับเขาว่าหรือว่าภาษาอีสานบ้านเขาคือว่าดินแตกเขิบนะครับ นี่ครับคือเขิบครับ อันนี้คือเขิบ ผมเหยียบลงไปเลยครับผม นี่ครับมูนี่ก็คือมันยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะครับ เขาก็จะเกิดนะครับ แต่ว่าดินทางหน้าถ้ำก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดินหน้าถ้ำ นะครับดินแยกแตกระแหงนะครับเป็นเขิบเขิบน้อยเขิบใหญ่ นะครับ มูข้างบนนี่จะเป็นเขิบน้อยพี่น้องนี่ อันนี้คือเขิบน้อยนะครับผม แต่ว่านี่เขิบใหญ่นะครับผม นี่เขิบใหญ่ ก็ต้องรอฝนนะครับผมพี่น้อง รอฝนมา แต่ว่าก็ขอให้เขา ขึ้นยิงน้อยก่อนนะครับผมประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับผมฝนค่อยฝนเทลงมาเทลงมาให้นาตูหงนะตูหงนะครับผมเพราะว่า อ่าจะได้ ปิดรอยแยกรอยแตกนะครับถ้าบ่ท่านเขาจะตายพี่น้อง ถ้าฝนทิ้งช่วงอีกโดนๆเฮ็ดจังใดล่ะ ก็ต้องมีการสูบน้ำใส่ ครับสูบน้ำใส่บางเทื่อบางคนเขาจะไม่ได้ขังเลยนะพี่น้อง เขาจะเรียกว่าสูบน้ำมาราดนาหาดนาเขานะครับห้านาดินเพื่อให้ดินเกิดความชุ่มชื้น นะครับเกิดความชุ่มชื้น ต้นเขาที่เกิดขึ้นมาจะบ่ตายพี่น้อง อันนี้คือกะ บดีบันไดครับ ถ้าฝนทิ้งช่วงนี่ครับบางมองเขาขึ้นบ่ได้นะครับผมนี่ครับ ก็จะมี มองมองที่ขึ้นได้นะครับผมว่านนะปีก็ต้องว่านห่างๆกันหน่อยพี่น้อง มีต้นเข่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่า อ่ามันอาจจะห่างนิดนึง นะครับ ด้วยสภาวะดินแยกแตกระแหง เดี๋ยวมั้งนะครับผม อ่าตอนนี้นะครับดินแตกเขิบไหมเมืองดินแตกเขิบแล้ว ต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปแต่ฝนโบเทลงมานะครับ ปีนี้แปดสองหนเพิ่นว่าจะแรงแต่ว่าหัวปีฝนดีแล้ว ถ้าฝนบ่ตกเฮงไหนนะครับผมเดี๋ยวพามาเมืองพาไปเมืองครับพี่น้อง มองสูบน้ำ มองสูบน้ำนี่ครับ คือ แตกระแหงนะครับ การเห็ดหน้าตมก็จะประสบปัญหาอย่างหนึ่งการเห็ดหน้าแห้งก็ประสบปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับผม อันมูนี่คือ อ่าโบลงนะครับโบลงดินเขาโบลงดินเป็นเขาโบลงดินบ่บ่ชุ่มชื้นนะครับบ่เกิดรอฝนตกมาเกิดขึ้นอีกนะครับผม นะครับ นี่ครับผมพี่น้อง อันนี้คือสระน้ำ สระน้ำที่จะสูบนะครับ แต่ว่า ในสระน้ำนี้ครับ พี่น้องปองไปท่านใดนะครับที่อยู่ต่างประเทศหรือว่า อยู่ในเมืองหลวงเมืองกรุงนะครับผมบ่เคยเห็นนะครับเดี๋ยวพาเมืองตามมาลุ้นว่า มีกบโดดลงน้ำบ่นะครับสมัยเด็กน้อยอาจจะเคยเห็นนะครับผมอยู่บ้านนอกของนาของเขา นี่มาเมืองนะครับว่าจะมีกบโดดลงบ่มื้อนี้ นั่นโอ้ยตัวลงแล้วพี่น้อง ตัวลงแล้วตัวลงแล้วนั่น ตัวแล้วหนึ่งตัว นี่นะครับผมโอ้ยางมาบนนั้นครับนี่ ของฟองอากาศขึ้นนี่พี่น้อง ยางไปอีกไล่ไล่ไล่ครบโดดลงนี่วะ โชว์พี่โชว์น้องนะ ครับอย่างน้อยก็สิมาใส่เบ็ดกบพี่น้อง ตรงนี้โชว์พี่โชว์น้องเนี่ย โอ้ โอ้โชว์พี่โชว์น้องเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาพามาหลักเมืองนะครับว่าเป็น โดดลงน้ำบ่ อันนี้ของน้าอยู่ข้างๆครับ ประสบปัญหากับห้างจังน้อยให้กันพี่น้อง นะครับ เหยียบเข่าลงไปเลยพี่น้อง ดินแตกเขิบ ดินแยกแตกระแหง ปั๊บ นะ <laughs> ประสบปัญหานะครับผม ดินแยกแตกระแหงนะครับ นะครับ นี่นะครับผม อีกน้อยครับอีกน้อย ถ้าฝนยังไม่ตกลงมานะครับ ก็อย่าเมืองนะครับ อันนี้คือดินแตกเขิบนะพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ ดินแตกเขิบ แต่ว่าเขาก็ยัง สามารถที่จะทนทานอยู่ได้นะครับ เนี่ยเพื่อนเอินว่าบุญคุ้นเข่าบุญคุ้นน้ำนะครับ ครับ บ่ทันแตกขึ้นกระหลายนะพี่น้อง แต่ว่ากันผมว่านะครับ ในความคิดของแต่ละคนจะบ่คือกันนะครับ ผมว่าส่ำนี้พอดี ครับ ถ้าเป็นนาปีนะครับผม ส่ำนี้ผมว่าพอดี บางคนเพิ่นก็เจ้าที่ก็นี่บางคนก็เจ้าห้างก็นี่นะครับผมเพิ่นว่าแตกกอ ออกแม่แพร่ลูกนะครับ เต็มพอดีง่ายขึ้นมา ครับ ดินแยกแตกระแหง แต่บุญคุ้นเขาคุ้นน้ำนะครับ ยังเกิดได้ไงมายังจะให้คนกินอยู่ นะครับผมทนทานต่อ โรคภัยไข้เจ็บ นะครับ เข่านี่สุดยอดเลยครับ เข่านี่ทนทานมากนะครับผมบ่ว่าจะโดนนะครับผม อ่ายาฆ่าหญ้า หญ้าตายหมดพี่น้อง แต่ว่าเขายังคงอยู่นะครับผมอยากให้พี่อยากให้น้องอยากให้ มนุษย์โลกเขามนุษย์โลกเขานะครับผม ชาวโลกของเราชาวโลกนะครับผม <laughs> ได้มีอยู่มีกินนะครับดำรงชีวิตชาวนา นะครับต่อสู้กันไป ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปนะครับผม นะครับ ก็ขอให้พี่น้องชาวนานะครับผมพี่น้องมนุษย์นะครับ ชาวโลกของเรา นะครับ พี่น้องชาว YouTube นะครับ จงสู้ๆนะครับผม สู้ๆดิ้นรนกันไปนะครับผมสักวันหนึ่งต้องเป็นของเรา นะครับ เนาะสู้ๆครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวเรามารอลุ้นมาติดตามกันต่อไปว่า เขามูดินแยกแตกระแหงมูนี่นะครับจะได้ผลผลิตใหญ่ขึ้นมาจะได้เกี่ยวบ่ พี่น้อง นะครับคลิปนี้ขอจบฝากไว้ซ้ำนี่นะครับพี่น้องเนาะเมืองดินแตกเขิบร้อยแยกแตกระแหงนะครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับผม